มื้อนี้ตื่นเช้ามาก็มีแดดคือเก่าค่ะ เห็นบ่แสงแดด พระอาทิตย์ส่องแสงตอนเช้าสวยงามค่ะ พาเบิ่งบริเวณบ้านนำค่ะ <laughs> ชาโดก็ God morgon ชาโด สเตฟานบอกค่ะนะ สเตฟานก็นอนอยู่ในพุ้นล่ะค่ะ ชาโด แนมเบิ่งหมู่เด้อพุ้น หมู่ก็หยอกกันอยู่พุ้นล่ะพุ้น แต่บ่ไปหาเขาดอก เชื่อฟังอยู่ค่ะ เอาฝ้าออก เอาหยังออก พุ้นหลังคาก็น้องชายก็สิมาซอยอยู่ว่าซั่นเด้ เพิ่นเข้ากะเดิก เพิ่นว่าค่อยได้มาซอย ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆ ค่ะ มากินข้าวเช้านำยายเจิมเด้อค่ะ ผักก็เก็บมาจากสวน อันนี้ก็น้ำยาปลากระป๋องเหลือมื้อวานนี้ กินกับขนมจีน กินกับข้าวก็ได้ค่ะ แตงโม กล้วยค่ะ อันนี้ก็น้ำพริก อันนี้ก็ไข่เจียวค่ะ อันนี้ก็ข้าวใส่ถ้วยเลยค่ะ มากินแซ่บๆ นำกันค่ะ ถ่ายกับข้าวให้เบิ่งเด้อค่ะมื้อนี้ ว่ากินอาหารเช้าจัดเต็มแซ่บๆ ค่ะ อาหารบ้านๆ แต่อร่อยค่ะ มื้อนี้ก็สิไปซักผ้าค่ะ ซักผ้าเครื่องค่ะ ผ้าเต็มเลยค่ะนี่ ไปซักพู้น ไปหาไอ้ลูกชายหลานชายนำค่ะ เอาผ้าไปซัก มาเถาะพระเอก ลีลาอยู่นั่นล่ะ สามหนุ่มสามมุม โอ้ย สามหนุ่มสามมุม ว่าซั่น สองสาวหนึ่งฝรั่ง ฝรั่งไป
Jesus gånger 30.
ไปหาหลานค่ะ เอารถไปส่งเพิ่นแล้วก็ไปซักผ้าพร้อม พระเอกจะไปกินไอ้แฮมเบอร์เกอร์ กินข้าวไอ้กะเพราร้านนั้นนำบ่เนาะ ไปกินโลดพระเอก ไป รถอ้อยค่ะทุกคน ป้าเราบอกว่าให้ถ่ายรถอ้อย ลูกมันอะสูงเทะเลอพุ่นน่ะ โอ้ย ผิวพร้อม พระเอกก็จะมากินแฮมเบอร์เกอร์ อู้ จัดร้านได้สวยมากเลยค่ะ จัดต่อก่อนคริสต์มาสพุ่นละค่ะ สวยเนาะ นี่ล่ะค่ะ ร้านอาหารลานเพลินคาเฟ่เนี่ย อาหารอร่อยแล้วก็เป็นในมีที่พักด้วยค่ะ เป็นเลยชื่อรีสอร์ทก็ทานทอง รีสอร์ทนะคะ ยายเจิมก็เคยมาพักนี่ที่พ่อพระเอกก็เคยมาพักหม่องนี้แหละค่ะ พูนหม่องพักก็จะลงไปพูนค่ะ ที่พัก นี่ก็มากินข้าวร้าน นี้แหละค่ะ ยายเจิมจะไปถ่ายรอบๆให้ทุกคนเบิ่ง นี่ค่ะพี่สาวมานำ
Jag kan ju inte filma och visa vad det är, då blir de förbannade. Men fan får inte åka dit.
นี่ค่ะทุกคน ผัดกะเพรา อร่อย พี่สาวก็กินเหมือนกันค่ะ แล้วกินแล้วก็จะไป ถ่ายพระเอกมาอาหารพระเอกมา ถ่ายวิวน้อยทุกคนดูจังหน่อยก่อนทุกคนวิวทางนอกจัดสวยค่ะ เห็นไหมนี่ มีผักมีอะไรพร้อมพุ่นค่ะเต็มเลยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ มีดอกไม้มีต้นไม้อู้พระเอกว่าเราไปถ่ายพระเอกใช่ ของพระเอกดูสิโอ้ย
Jag har lagt på mycket.
มันจะแซ่บใช่พระเอก
Ja, det är därför vi fick vänta.
อร่อยอร่อย
Ät nu.
กิน กินว่าสั่น
Det tar 3 veckor på det.
พระเอกอยากให้ถ่ายไอ้รถอ้อยไว้ค่ะทุกคน มันใหญ่ดีว่าสั่นว่า มีไฟพร้อมว่าสั่น นี่พร้อม ไฟยางหลายว่าสั่นได้ว่าคุณน่ะ รถอ้อยค่ะ อ้อยที่เป็นอ้อยแบบอ้อยไฟใหม่เนี่ยไปส่งโรงงานเลยโรงงานไว้ลูกยายเจิมเฮ็ดนั่นล่ะค่ะ นั่นก็อ้อย อันนั้นอ้อยบ่ไฟใหม่ค่ะอันนั้นอ้อยแบบ ตัด เป็นลาบเอา อัน เอ็นที่มาอ๋อมื้อนี้ก็มาซักผ้าเลยทุกคน
Står här.
You can titta, you no need to focus me too much.
Det står här. Därför jag måste säga det till dig, annars så blir det ju 5 timmar där borta innan vi kommer till tvätta. Så jag måste säga till, vet du. Det är det jag håller ordning på.
แน่ Dom bara put in inside then titta in here. I don't know.
Ja, så vet inte. Bullarna tvättat de vet.
Where titta this one many หุ่นหลายเต็มเลยค่ะนี่ก็มาซักผ้าแล้วก็มาหังลูกของลูกไผ่น้ำค่ะของที่เขาเซาอยู่ล่ะค่ะโอ้มีกล้วยพร้อมค่ะทุกคน
Hallå?
น่ะดีดีค่ะเงียบสงบดี นี่ค่ะมีหม่องจอดรถ อันนี้ก็ข้าวห้องเช่าเขาอยู่ข้างในพุ่น เขาบ่ไปถ่ายดอกถ่ายแต่ข้างนอกเด้อค่ะ เพราะเขาเป็นส่วนตัว ปู่ก็มาหาหลานแล้ว เอ้ย ปู่ก็มาหาหลาน ปู่ก็อุ้มหลานเลย นี่กับพี่สาวก็มาด้วย เพิ่นใส่ชุดงามแต่ละ ใส่ชุดชีเลแต่ เอ้ย เสื้อเนี่ย เสื้อแม่เนยซื้อให้นี่ใส่คือแต่เว้ย เฮ้ย
Hallå! Prata svenska för fan, skit på dem.
ยาย ยาย สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคน ยายเจิม
สวัสดีครับ
<laughs> Hej allihopa.
Hej allihopa.
Hej everyone. มื้อนี้ก็ไปไอ้ซักผ้า
I see much older out in telephone and I'm much younger in her in real.
ลาวบอกว่า ในวิดีโอ ผมเบิ่งเฒ่าๆ แต่ตัวจริงผมบ่ได้เฒ่าเด้ เพิ่นว่า I talking now. Idag vi ไปไส Idag you can talk in video. Say ว่ามามา
Ja, idag var det på att riva lite. Jag kan inte, det är jag som gör det. Cementen där ute, alltihop. Det är jag som gör. Jag måste göra något. Annars blir jag galen. Och sitta och höra bara på hela dagen.
And idag vi go till några barnbarn.
Ja, då har vi hälsat på Dipp.
ลาวก็บอกว่าลาวเว้าเรื่องเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หยังของลาวล่ะ แล้วก็ว่าไปหาหลานมื้อนี้ค่ะ ไปกินแฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์ good.
Ja, hamburgaren var jättegod.
ไปกินแฮมเบอร์เกอร์นำ ไปซักผ้านำ
Sen åkte vi till T och Bullen och, för de har en lägenhet där borta, eller hyr ett resort, ett litet rum där. Gör de, för det är så långt att åka med. Och sen olika tider har de, så då hyr de där borta. Då var vi där och tvättade kläder var för de har tvättmaskiner, de betalar 30 bets. Tar vi sängkläder och sånt och tvättade. En gång i veckan, morsan.
ลาวบอกแม่ลาวค่ะทุกคน ลาวบอกเป็นภาษาสวีเดนกับแม่ลาว ยายเจิมก็เลยต้องยกโทรศัพท์ เพราะว่าลาวเอาตั้งหม่องนี้ มันสั่นน่ะค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยค่ะ ที่เข้ามารับชม แล้วก็เป็นกำลังใจให้พระเอกสเตฟาน
Det kostar 30 bets att tvätta sån här stor maskin.
แล้วก็บอก
Det är ungefär 8 kronor.
แล้วบอกแม่เล่าว่าไปหยอดเหรียญน่ะ30 บาท ตู้ละ30 30หยอดเหรียญซักผ้านะคะทุกคน หมองลูกสะใภ้กับลูกชายเซาของอยู่นะคะ ที่ไทยเบิ่งกันละ ไทยเบิ่งแค่นั้นก็เลยฟ้าว เอาโอเค แค่นี้ล่ะ Hej då เหรอ
Mm. Hej för idag, vi syns imorgon.
แล้วบอกว่า
สวัสดีครับ Hej då morsan och farsan. Och mina bröder.
เดี๋ยวกันเด้อสวัสดีกันเด้อ สวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye bye. พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Hej då เดี๋ยวสิไปอาบน้ำน้ำมาสั่นพระเอกว่า